สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพายุฤดูร้อนถล่มสุรินทร์น้ำท่วมอุโมงค์ทางลอดเหตุไม่สร้างทางระบายน้ำทำให้เด็กนักเรียนในพื้นที่ต้องเดินทางอย่างยากลำบากวันที่แปดมีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีคืนวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาได้มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอกาบเชิงทำให้เกิดน้ำท่วมอุโมงค์ทางลอดถนนคอนกรีตสี่เลนสายปราสาทกาบเชิงบริเวณทางลอดบ้านบักจรังกับโรงเรียนบ้านบักจรังเนื่องจากไม่มีทางระบายน้ำบริเวณน้ำท่วมขังสูงหกสิบเซนติเมตรการสัญจรของเด็กนักเรียนในพื้นที่ต้องเดินทางอย่างยากลำบากต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาเจ้าหน้าที่ของแขวงการทางสุรินทร์ได้นำรถสูบน้ำมาสูบน้ำที่ขังบริเวณดังกล่าวเพื่อระบายน้ำออกไปยังสระน้ำสาธารณะที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งพบว่าระดับน้ำลดลงไปได้บ้างแล้วทำให้เด็กนักเรียนสามารถจูงรถจักรยานยนต์และขับขี่รถจักรยานลอดข้ามผ่านไปได้ในช่วงหลังเลิกเรียนสำหรับเส้นทางคอนกรีตสี่เลนดังกล่าวเป็นเส้นทางหลักระหว่างอำเภอปราสาทไปอำเภอกาบเชิงและตลาดการค้าชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่และตลอดเส้นทางกว่าสามสิบหกกิโลเมตรมีอุโมงค์ทางลอดให้เด็กนักเรียนลอดผ่านประมาณ สามถึงสี่ จุดแต่อุโมงค์ทางลอดจุดบ้านบักจรังดังกล่าวไม่มีเส้นทางระบายน้ำและทางลอดรวมถึงระดับพื้นผิวต่ำเกินไปทำให้น้ำท่วมขังไม่สามารถระบายออกไปได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ